เพลง Right Here Waiting นะครับ เพลงนี้เป็นเพลง อมตะ เพลงสากลอมตะนะครับ พูดเกี่ยวกับ คนหนึ่งที่รอคนรักนะครับ และจะรออยู่ตรงนี้ วันนี้ผมจะมาสอนให้อย่างละเอียดนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงอยู่ในคีย์ C major คีย์ C major นะครับ เดี๋ยวสอน intro นะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าทำนองที่ ค่อนข้างจำง่ายนะครับ ทำนองหลักๆก็คือตรงนี้ครับ เล่น position ข้างบนก่อนนะครับ เราจะเริ่มด้วยตัวโน้ตตัวที่ห้าของคีย์ C ก็คือตัว G นะครับ ไล่ลงมาเลย อ่า มานะครับ นี้ไล่นิ้วลงเลยนะครับ นิ้วที่ห้าลงมาเลย ถึงมาถึงตอนนี้ ใช้นิ้วกลางข้ามมานะครับ จบตรงนี้ปุ๊บเปลี่ยน position เล่นเหมือนเดิม มาถึงตอนนี้ นะครับ อ่าเล่นแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ อ่ามานะครับ นะครับข้ามเหมือนเดิมใช้นิ้วกลางข้ามเหมือนเดิม เอาใหม่นะครับเฉพาะมือขวา อ่าต่อไปนิ้วก้อยมาแทนนิ้วโป้ง อ่า อ่าแบบนี้ ต่อไป มือ มือซ้ายประกอบด้วยคอร์ด C คอร์ด G คอร์ด A minor นะครับ ใช้หลักการหนึ่ง ห้า แปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม G หนึ่ง ห้า แปด เหมือนกัน ต่อไป A minor F C A minor G แล้วมาจบที่ คอร์ดสุดท้าย A minor หนึ่ง ห้า แปด เก้า สิบ จะเล่นแบบนี้ก็ได้หรือเล่น อ่าทีนี้เอามารวมกันนะครับ อ่าช้าๆนะครับ ต่อไปช้าๆ ลงก่อนเลยมือซ้ายลงคอร์ดก่อนเลยหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าแปด อ่า อ่า นะครับ ลองไปฝึกหัดกันดูไม่ยากไม่ยากนะครับ ส่วนใครติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาในแชทเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ